Mirror on the wall ทไมนนนน่าาฉัแยขดี้สวัสดีนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะก่อนอื่นเลย I am finally back หลังจากที่หายไปเลย2อ,อาทิตย์เต็มๆนะคะทุกคนวันนี้เรากลับมาแล้วนะคะจะบอกว่าที่หายไปก็คือแบบว่าอยู่ดีๆช่วงหนึ่งก็คือไม่มีแรงบันดาลใจแล้วก็รู้สึกว่าแบบหมดไฟแป๊บๆหนึ่งก็เลยไป t a เ e a คเบ a k นะคะซึ่งตอนนี้ฟ้าก็ กลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะนั่นแหละคะ่ะทุกคนก็สําหรับคลิปในวันนี้นะคะวันนี้ฟ้าจะมารีวิวสกินแคร์ของ Kylie Je n n e นนั่นเองนะคะทุกคนแต่ก่อนอื่นเลยนะคะทุกคนก่อนที่เราจะเข้าสู่การรีวิวนะคะเรามาแจากของกันเลยค่ะทุกคนเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนก็คือใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยภายใน24ชั่วโมงแรกที่ฟ้าลงคลิปก็คือสามารถร่วมกิจกรรม giveaway ของฟ้าได้นะคะทุกคนแต่ว่าย้านะคะก็คือต้องดูคลิปนี้ภายใน24ชั่วโมงแรกเท่านั้นนะคะถึงจะร,รับรางวัลเนาะและนี่เลยนะคะทุกคนก็คือรางวันอนนนี้ะะคกะ็ คือ Glam Glow the p o r r s u a p นะคะทุกคนซึ่งสิ่งนี้เนี่ยใครที่ผิวหน้ามันและใครที่รูขุมขนกว้างคือต้องมีนะคะ1เซตนะคะทุกคนอยู่ที่ราคา 1, 7 5 0บาทแต่ถ้าใครที่ร่วมเล่นกิจกรรมของฟ้าในวันนี้นะคะทุกคนก็คือสามารถลุ้นรับไปได้เลยนะคะฟรีฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะในส่วนของกติกานะคะว่าต้องทําอะไรบ้างเพื่อที่จะร่วมเล่นกิจกรรมนะคะทุกคนข้อหนึ่งเลยนะคะก็คือต้องร่วมเล่นกิจกรรมนี้ภายใน24ชั่วโมงแรกที่ฟ้อนลงคลิปเท่านั้นถ้าผ่าน หนึ 1> 1วันไปแล้วถ้ผ่าน24ชั่วโมงไปแล้วก็คืออดเล่นแล้วนะคะทุกคนก็คืออดร่วมกิจกรรมเลยเพราะฉะนั้นใครที่กําลังดูอยู่นะคะและยังไม่กดกระดิ่งเนี่ยก็แนะนาให้กดกระดิ่งนะคะจะได้รู้ว่าเวลาคลิปฟ้ามาเนี่ยว่ามาตอนไหนข้อที่2นะคะทุกคนคอมเมนต์มานะคะจะเป็นหัวใจสีฟ้าหรืออะไรก็ได้นะคะฟ้ารับรู้ว่าคุณร่วมเล่นกิจกรรมนั้นเองนะคะทุกคนข้อที่3นะคะทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะคะแล้วก็กด Subscribe ด้วยซึ่งฟ้าสามารถเช็คได้ว่าคุณทําแล้วหรือยังนะคะทุกคนก็น รายรอบนะั้นเรามาจากกันใหม่นะคะนั่นแหละค่ะทุกคนไปอินโทรที่ยาวมากเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าจ้าไป นี่เลยนะคะทุกคนก็คือกล่องที่ฟ้าได้มานะคะซึ่งบอกเลยว่ากล่องใหญ่และหนักมากนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะจ๊ะนี่เลยนะคะทุกคนพอเปิดออกมาก็คืออลังการางานสร้างมาแพ็กเกจจิ้งดีางามจนไม่อยากแกะออกมาใช้เลยนะคะทุกคนในนี้นะคะก็มีทั้งหมด6อย่างด้วยกันเลยนะคะมีเฟซวอชมีวอลเนสครับนะคะที่สครับหน้ามีโทเนอร์นะคะมีมอยส์เจอร์ไรเซอร์ไอคมแล้วก็เซรั่มบิตามินซีนั้นเองก็เดี๋ยววันนี้ฟ้าจะใช้ให้ดูทุกอย่างเลยนะ เป็น first impression เนาะมีก,กระจกไคลี่มาให้ด้วยแกซึ่งแบบ it's freaking cute น่ารัก อันนี้คือกรีดมากก็คือกระเป๋าใส่สกินแคร์แกน่ารักมากและนี้เป็นคนแบบชอบไปต่างจังหวัดนึกออกปะอันนี้คือจะมีประโยชน์มากเลยนะคะและเขาก็มีสติกเกอร์แบบนี้มาให้ด้วยนะคะทุกคนไว้แปะเล่นเนาะแม่น่าจะเหมือนกันว่าแปะที่กระเป๋าได้ไหมแต่ว่าน่ารักมากเลยนะคะทุกคนสีชมพูแบบเป็นสีชมพูที่สวยมากอะทั้งคอลเลคชันเลยนะในส่วนของว่าฟ้าพรีออเดอร์มาจากไหนนะคะทุกคนฟ้าพรีออเดอร์มาจากร้านนี้เลยนะคะร้านนี้ชื่อว่า everyday essentials นั่นเองนะคะที่อินสตา แกรมเนาะของแท้ร้อซนะคะแม่ค้าน่ารักมากและส่งของไวมากใครที่อยากได้ของพรีออเดอร์ต่างๆนะคะทุกคนก็แนะนําที่นี่เลยนะคะ everyday essential ที่ Instagram ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะทุกคนก็คือการล้างหน้านั่นเองเนาะคือฉันไม่อยากแกะเลยอยากแกะแต่แบบมันต้องแกะแล้วชิบหย โอ้ยองกระดาษทุกอย่างดื้อมากตัวแรกเลยนะคะทุกคนก็คือ foaming face wash นะคะทุกคนเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเราต้องใช้บนผิวหน้าที่เปียกนะคะทุกคนแล้วก็นวดแล้วก็วนไปเป็นเป็นวงกลมที่ใบหน้าของเรานะคะแล้วก็ล้างออกด้วยน้ําร้อนนั่นเองนะคะทุกคนเออประมาณนี้เขาบอกว่าตัวนี้เป็น luxurious foaming face wash นะคะทุกคนก็คือเป็นโฟมล้างหน้าแบบลักชูนะคะเหมือนที่แม่มิลกี้พูดนั่นเองตัวนี้เขาบอกว่า gentle นะคะทุกคนก็คืออ่อนโยนต่อผิวนะคะช่วยล้างสิ่งสกปรก ะะไม่ว่าจะเป็นออยล์แบบน้ํามันบนใบหน้าของเราสิ่งสปกปรกแล้วก็เครื่องสําอางแล้วพอล้างเสร็จเขาบอกว่าผิวหน้าของเราจะบริ้ยขึ้นด้วยนะคะทุกคนเขาบอกว่าตัวนี้นะคะทุกคนเขาจะช่วยทําให้ผิวหน้าของเราชุ่มชื้นขึ้นนะคะแล้วก็สุขภาพดีมากยิ่งขึ้นอ,อ๋ออันนี้มีทั้งหมด149 ML นะคะทุกคนให้มาเพิ่ม1 ML ให้เป็น150ไม่ได้หรอคร I ลี a n mean, you rich enough you already so rich why don't you give me just one more m l you know ก็จะบีบลงมาเลย อ่ะบีบอกมาก็คือเป็นโฟมเลยนะคะก่อนอื่นเลยเรามาดมกันนะคะทุกคนว่าเขาจะเป็นเอเดโทเนอรหรือว่าเอเดเพอร์ฟิมนะคะโอ้กลิ่นอ่อนโยนมากโอ้ยน้งางคิว <c ute> กลิ่นแบบลักชัวรี่เหมือนที่เขาบอกจริงๆแล้วมันเป็นกลิ่นที่อ่อนมากคือไม่รู้สึกเลยว่ามันเป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่นที่เป็นแบบกลิ่นๆมันเป็นกลิ่นอย่างเดียวงงปะคือมันไม่แรงเลยนะคะโอ้ยโฟมนุ่มมากโฟมนุม่ม อ๋อจะบอกว่าฟ้าเนี่ยมีคุชชั่นที่ใบหน้านิดหนึ่งด้วยนะคะคือสภาพหน้าที่ทุกคนเห็นตอนนี้เนี่ยคือสภาพหน้าที่ฟ้าแต่งหน้าตั้งแต่11โมงนะคะทุกคนซึ่งตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนะคะก็คือแต่งหน้ามาประมาณ11ชั่วโมง12ชั่วโมงแล้วนะคะทุกคนเห็นไหมคิ้วก็แหวงนะคะทุกคนซึ่งไม่สนใจเพราะเราสนิทก,กันแล้วแต่หมายถึงว่าก็คือเท่ากับว่าฟ้ายังมีเครื่อ,สองสำอางหลงเหลืออยู่ที่ใบหน้าก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยเขาจะสามารถล้างเครื่องสอําอางของเราออกไปได้ไหมนะคะซึ่งปกติแล้วนะคะเวลาฟ้าแต่งหน้าจัดเต็มเนี่ยฟ้าจะใช้แบบพวกมเซลล่าวอเตอร์ก่อนแต่ว่าในวันนี้เนื่องจากว่าเครื่องสอําอางแทบไม่หลงเหลืออยู่บนใบหน้าแล้วเนี่ยฟ้าก็เลยจะใช้โฟมเลยทันทีนะคะจะบอกว่าฟ้ามีสิวตรงนี้ด้วยนะคะซึ่งบริเวณที่มันแบบโดนโฟมมันก็มีความแสบนิดนึนงแต่ก็น่าจะเป็นเรื่องปกติแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเขาจะเช็คหน้าเลยนะคะด้วยผ้าเช็ดตัวที่ไปจุ่มน้ําร้อนมาเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคทุกคนตอนนี้ใบหน้าก็แห้งแล้วนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ อื่นเลยนะคะทุกคนไม่ได้รู้สึกถึงความชุ่มชื้นอะไรมากมายแต่ต้องบอกกันเลยว่าประมาณ99%เนี่ยโฟมล้างหน้าพอล้างเสร็จมันก็แห้งทั้งหมดเลยคะ่ะทุกคนถ้าคุณหน้าแห้งหน่องแมสซึฟ้าหน้าแห้งตอนนี้ฟ้าก็เลยไม่รู้สึกว่ามันรู้สึกแบบน o อริชชิ่งหรือว่าไฮเดรตติ้งหรืออะไรเลยไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะรู้สึกเฉยแต่ว่ารู้สึกได้เลยว่าหน้าสะอาดมากนะคะทุกคนคือตอนนี้แบบ คอนซีลเลอร์ที่หลงเหลือเมื่อกี้นิดนึงก็คือไม่เหลือแล้วนะคะคิ้วเมื่อกี้ที่แหว่งก็คือตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยนะคะทุกคนก็ถือว่าสามารถล้างสิ่งสงกปรกได้ดีเลยนะคะทุกคนรู้สึกว่าแบบหน้าเนียนขึ้นนะแต่ไม่ได้รู้สึกว่าหน้าไบรท์ขึ้นตามที่เขาบอกแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าหน้าชุ่มชื้นนะคะแต่ก็อย่างที่บอกไปเลยว่าอย่าไปคาดหวังให้โฟมล้างหน้าทําให้หน้าคุณชุ่มชื้นคุณค่อยไปใช้มอยส์เจอร์ไรเซอร์ดีกว่าต่อไปนะคะทุกคนก็คือวอลนันเนเนทนเฟสครับน,น,น,นะคะทุนนกคนตัวน ว่าให้ลงที่ผิวหน้าที่เปียกนะคะทุกคนแล้วก็นวดลงไปที่ผิวหน้านะคะแบบวงกลมนั้นเองเป็น circular emotions นะคะแล้วก็ล้างออกด้วยน้ําร้อนเช่นกันนะคะทุกคนก็คือเหมือนตัวโฟมเลยเนาะลืมบอกไปเลยทุกคนจะบอกว่าฟ้าได้ลิปมันมาด้วยนะคะทุกคนอันนี้คือ Kylie skin hydrating lip mask นะคะได้ลิปมาสของเขามาด้วยก็เดี๋ยวค่อยรีวิวนะคะแต่ว่าตอนนี้เรามาสครับใบหน้ากันก่อนเนาะหลักๆเลยนะคะทุกคนเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยพอเราใช้เสร็จแล้วนะคะผิวหน้าของเราเหมือนแบบเหมือนได้ผิวหน้าใหม่เลยผิวหน้าของเราจะมีความ fresh นะคะแล้วก็ เดสกินหรือว่าเซลผิวที่ตายไปแล้วที่ผิวเราเนี่ยมันจะหายไปหมดนั่นเองนะคะด้วยส่วนผสมที่จะช่วยฆ่าสิ่งเหล่านั้นเนาะจะบอกว่าตัวน,นี้ถ้าจำไม่ผิดกระแสแย่มากเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองกันนะคะว่าเป็นยังไงเพราะว่าเออเราต้องลองด้วยตัวเองเนาะอันนี้ก็แพคเกจิ้งดีเช่นกันแพคเกจิ้งนี่คือให้ร้อยคะแนนเลยดีงามมากชอบไม่รู้่เห็นเลยนะคะแต่ว่าเนื้อออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยแทบไม่มีกลิ่นเลยเออไม่ไม่ได้กลิ่นอะ่ะไม่ได้กลิ่นอะไรเลยก็เดี๋ยวเรามาลงที่ใบหน้ากันเลยเอ,อ๋อแต่เดี๋ยวเปียยกหนนน้า่อะะคลลงไปเ คือไม่รู้เลยว่าต้องใช้เยอะขนาดไหนจะบอกว่าฟ้าไม่สครับหน้ามานานมากเพราะฉะนั้นรีวิวในวันนี้คือดีต่อเรามากเลยนะคะจะได้ขัดผิวหน้าของเรานิดนึงอืมก่อนอื่นเลยไม่รู้สึกถึงน้ำหอมเลยนะคะแล้วก็ตัวสครับตัวเม็ดสครับที่เป็นวอลนัทหรืออะไรสักอย่างที่ที่เป็นเป็นเหมือนน้ำตาลสครับผิวหน้าของเราเนี่ยมันมีความแข็งนิดนึงแหละแต่ส่วนตัวแล้วชอบอะไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าแต่ว่า คือฟ้ามีสครับหลายอันมากที่แบบเออเม็ดสครับข้นนุ่มมากแต่พอพอเราใช้แล้วเนี่ยมันละลายไปเลยทุกคนเรายังไม่ทันได้ขัดหน้าเลยนึกออกไหมแต่อันนี้พอเราลงไปแล้วเนี่ยเราสัมผัสได้เลยว่าไอ,อตัวเม็ดเม็ดมันยังอยู่มันไม่ละลายหายไปไหนนะคะทุกคนเออแต่ไม่รู้ว่าแบบนี้จริงๆแล้วมันเรียกว่าแข็งไหมแต่ส่วนตัวที่ใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าปกติมากนะคะทุกคนแต่เอาจะแนะนําให้แบบไม่ต้องไม่ต้องสครับแรงมากนะคะทุกคน เบาๆนิดนึงอันนี้อาจจะดูแรงแต่จะบอกว่าไม่แรงเลยนะรู้ลนะมันเหมือนทรายค่ะทุกคนใช่เลยมันเหมือนทรายเลยแกแล้วมันไม่ละลายแต่กับผิวเลยนะคือมันคือทรายเลยแหละเช็คหน้ากันนะคะแต่ทีเนี้ยโอเคชอบความที่เมสเซรับเขาอยู่กับเรานานโดยที่มันไม่ละลายหายไปไหนแต่ว่า มันก็ควรละลายนิดหนึ่งปานึกออกปาคือตอนนี้เหมือนมันอยู่แบบบนผิวเราเลยจริงๆก็คือถ้าเราเช็ดไม่สะอาดมันน่าจะติดที่ผิวเราทั้งวันนะนึกออกไหมเนี่ยมันยังมีเม็ดทรายติดที่ใบหน้าอยู่เลยแกมันเป็นเม็ดดำๆด,ด้วยนะประเด็นตอนเนี้ย ไม่ค่อยประทับใจตัวนี้เท่าไหร่ตอนแรกเหมือนจะชอบแต่ตอนนี้พอใช้เสร็จแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะคะทุกคนตอนขัดก็รู้สึกฟินดีนะคือมันได้ขัดนานดีมันได้สครับนานดีแต่พอล้างออกแล้วเนี่ยคือกว่าจะล้างไม่สครับออกก็นานนิดนึงแล้วก็พอใช้ไปเรื่อยเรเริ่มรู้สึกว่ามันดูแลก,กับใบหน้าแล้วแต่ว่าตอนนี้คือแบบหน้านเนียนไปเลยนะคะทุกคนเฉยๆยกับตัวนี้ไม่แย่แต่ก็คงไม่มาใช้อีกนะคะประมาณนี้ตอนนี้บอกเลยว่านาแห้งมากและริมฝีปากก็แห้งมากเช่นกกกันนะะลลนนะะะะคค็เดาขอลลงบ่ ก็คือใช้ลิปมาสของไคลี่เลยนะคะทุกคนโอ้ยน่นารัแกแพคเกจจริงน่นารักสีชมพูเนื้อมีความเป็นออยๆออเลยะเห็นปะมีความเป็นแบบน้ำมันน้ำมันเลยอะเหมือนโคกโก้นัดออยเลยอะทุกคนดูดิโอ้เหมือนกลอสเลยแต่ไม่เหนียวเลยหูดีรู้สึกดีมากมีความวาวแต่ไม่เนอะไม่เหนียวเลยโมลองดูเบามาก เฮ้ยใช้แลวชอบเลยอ่ะอันเนี้ยขั้นตอนต่อไปเลยนะคะก็คือโทนเนอร์นั่นเองอันนี้คือบานิลามิลค์โทนเนอร์นะคะตัวนี้เคาใใช้หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคนด้วยโฟมของเขานั่นเองแล้วก็ให้เทสิ่งนี้เนี่ยลงไปที่สามีแล้วก็ลงไปที่ผิวหน้าของเรานั่นเองนะคะโอ้ยกลิ่นดีมากอยากนอนเลยอ่ะกลิ่นดีมากแต่ไม่ไม,ไม่ไม่แรงนะคะอันนี้ดีมากตอนแรกนึกว่าใครยิสกินก็คือจะต้องกลิ่นแรง fragrance of the perfume มากแต่ไม่เลยนะ ก็คือเหมือนน้ำนมคุณแม่เลยนะคะเนื้อโทนเนอร์ของเขามีความแบบหนาเหมือนกันนะมันไม่ใช่เนื้อโทนเนอร์ที่เป็นน้นําหนามมันมีความแบบซิกเลยนะคะโอ้ยชอบกลิ่นจังเลยอะ่ะกลิ่นทําใ้้ฟิลฟูดมากอะ่ะ เช็ดเสร็จแล้วยังมีทรายของตัวสครับเหลืออยู่เลยอ่ะทุกคนเป็นเม็ดดำๆเล็กๆๆอะไม่รู้ว่าเห็นกันไหมแต่ว่าจุดดำๆต่างๆที่สำลีเนี่ยก็คือเป็นทรายนะคะที่มาจากตัวสครับนั่นเองทุกคนเข้าใจฟิลไปเล่นทะเลป้ะเรารู้สึกว่าเต็เงสะผมดีแล้วแต่มันยังมีทรายอยู่นิดนึ่องอ่ะเป็นฟิลนั้นเลยตอนเนี้ย โอเคต่อไปนะคะก็คือเซรั่มนั่นเองและสิ่งนี้นะคะทุกคนก็คือวิตามินซีเซรั่มนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยปั๊มแค่หยดเดียวเท่านั้นนะคะใช้ตอนเช้าและกลางคืน2หยดต่อวันนะคะทุกคนก็คือวิตามินซีน่าจะแรงเหมือนกันเนาะเออซึ่งฟ้าเป็นคนแอบแพ้วิตามินซีนิดนึงนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงก็เขาบอกให้ลงปั๊มเดียวก็จะใช้แค่ปั๊มเดียวฟึบแค่นี้ประมาณนี้ เฮ้ยโทนเนอร์ดีเลยอะลงไปเมื่อกี้ก็คือแบบรู้สึกชุ่มชื้นและหน้านุ่มเลยเหมือนลงมอยส์เจอร์ทั้งที่ไม่ได้ลงมอยสเอ์เจอไรเซอร์นะคะเค okay, ประมาณนี้ผิวหน้าของเรา,เาก็กลับมาชุ่มชื้นแล้วนะคะเริ่มดูดีขึ้นและต่อไปก็คือไอครีมจ้าและสิ่งนี้นะคะทุกคนก็คือไอครีมนะคะง่ายๆเลยก็คือใช้ก่อนนอนและตอนตื่นนะคะทุกคนเออประมาณนี้มมีอะไรไอครีมธรรมดาเขาเป็นเนื้อสีเหลืองเลยทุกคนเฮ้ยเป็นไอครีมสีเหลืองไม่เคยเห็นก็จะลงไปเลยประมาณนี้ อันนี้อาจจะเยอะไปนิดนึงเพราะจะขอแทบด้วยนิ้วมือแล้วก็รู้สึกว่าอันนี้มันมันไม่มันไม่ฟินอะ ไอครีมก็มีความหนานิดนึงนะคะทุกคนซึ่งฟ้าชอบนะเพราะฟ้าเนี่ยรอบดวงตาแห้งมากแต่ทีนี้ฟ้าอาจจะชอบสําหรับกลางคืนเนอะแม้ถ้ากลางวันมันอาจจะหนาไปนิดนึงถ้าแต่งหน้านะคะแต่ถ้าไม่แต่งหน้าทั้งวัน,นี่ยก็ใช้ทั้งวันเลยแต่ใครที่แต่งหน้านี่ยก็อาจจะไม่แนะนําเพราะมันมีความหนานิดนึงนะคะทุกคนสุดท้ายเลยนะคะทุกคน last but not least ก็คือ face moisturizer hydrate tank นะคะทุกคนตัวนี้เขาบอกว่าให้ใช้ที่หน้าแล้วก็ลําคอนะคะแล้วแต่สะดวกเลยเออเขาพูดมาแบบนี้เลย เขาบอกว่าตัวนี้นะคะทุกคนเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะคะเป็นมอยส์เจอไรเซอร์ทำให้ผิวหน้าของเราชุ่มชื้นนั่นเองและตัวนี้นะคะทุกคนช่วยทําให้ผิวหน้าของเรามีความนุ่มมีความซอฟต์นะคะทุกคนโดยที่ไม่มีออยล์ส่วนเกินเลยนะคะที่หลงเหลืออยู่เนาะตัวนี้เขาบอกว่าถ้าใช้ตอนกลางวันนะคะจะเป็นเบสเมคอัพที่ดีมากด้วยนะคะทุกคนเป็นเบสก่อนลงรองพื้นนะนะแล้วก็ถ้าใช้ก่อนนอนนะคะก็จะทําให้ผิวหน้าของเราชุ่มชื้นมากก่อนนอนนะคะทุกคนประมาณนี้ให้ดูเนื้อก่อนนะคะทุกคน โอ้ยเนื้อดีมากเป็นเนื้อ์เจอไรเซอร์ที่ฟ้าชอบมากไม่หนามไม่บางและรู้สึกแบบนุ่มทันทีที่ลงเลยตอนนี้ยเอาจริง,รงกลิ่นก็แทบไม่มีนะคะทุกคนแทบไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะคะตอนนี้จนถึงตอนนี้ผิวหน้าของฟ้าก็ยังมีซายอยู่นะคะทุกคนโอ้ยแต่ชอบ์เจอไรเซอร์มากแกเนื้อดีมากเนื้อไม่หนาเนื้อไม่บางอะ่ะแล้วตอนนี้บอกเลยว่าผิวหน้า นุ่มมากนุ่มแบบนุ่มมากจริงๆทุกคน ดีงามมากตอนเนี้ยชอบนั่นเลยค่ะทุกคนก็จบลงไปแล้วนะคะสําหรับการรีวิวคา l ลี่สกินของฟ้านั่นเองเนาะซึ่งวันนี้ใช้ไปทั้งหมด6อย่างด้วยกันเลยนะคะทุกคนซึ่งบอกเลยว่าโดยรวมแล้วก็คือประทับใจนะคะถือว่าโอเคมากๆเลยเนาะก็เดี๋ยวเรามาสรุปร,รีวิวกันเลยนะคะทุกคนก็ก่อนอื่นเลยนะคะประทับใจตรงที่ว่าแบรนด์เนี่ยแบรนด์คลี่สกินนะคะทุกคนก็คือครูจีฟรีแล้วก็วีแกนนะคะทุกคนซึ่งบอกเลยว่าดีต่อสัตว์มากนะคะดีต่อโรคมากแล้วก็ดีต่อผิวหน้าของเรามากก็คือไม่มีอะไรที่อันตร เพราะฉะนั้นใครที่ผิวแพ้ง่ายก็น่าจะใช้ได้แน่นอนเลยนะคะในส่วนของแพคเกจจิ้งนะคะทุกคน1เต็ม10ให้15คะแนนะเลยคือดีมากแพคเกจจิ้งน่ารักน่า,นามีมากคือเมื่อกี้ฟ้าเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยคืออยากได้ทุกอย่างเลยคือแพคเกจจิ้งดึงดูดมากชอบมากมากเลยนะคะทุกคนก็ตัวแรกเลยนะคะแน่นอนตัวโฟมของเขานะคะทุกคนชอบเลยนะล้างแล้วแบบน่าสะอาดมากแต่ถามว่าจําเป็นต้องมีไหมไม่จําเป็นโฟมคือใช้แทบอะไรก็ได้เลยนะคะทุกคนแต่ก็น่ารักมากถ้ามีไว้แบบที่ห้องน้ำก็คือน่ารักมากเลยนะคะอย่างที่บอกไไไปเลยว่า่ามรรู้สึกอะ อย่งใช้นอกจากผิวหน้าสะอาดนะคะทุกคนสะอาดมากจริงๆนะคะ เออประมาณนี้อันนี้ก็โอเคเลยแนะนําเลยนะคะต่อไปก็คือโทเนอร์ของเขานะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นอีกอย่างที่ใช้แล้วประทับใจมากก่อนใช้โทเนอร์คือหน้าแห้งแบบแห้งมากๆมากๆมากๆจนตัวเองรู้สึกว่าต้องลงออยแล้วล่ะแต่พอลงตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นคือผิวหน้ากลับมาน,นุ่มชุ่มชื้นทันทีเลยนะคะทุกคนอันนี้คือประทับใจมากเลยนะคะแล้วก็ส่วนผสมของเขาก็คือดีด้วยนะมีอะบุคาโด,ด้วยออยด้วยนะคะทุกคนก็คือเลิศเลยนะใครที่อยากได้โทเนอร์ใหม่นะคะหรือว่าใครที่อยากหาอะไรจากค่าลิสกินตัวนี้คือแบบเรค e n มเมน อ,อ๋อแล้วก็กลิ่นเขาดีมากพอใช้แล้วเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายมากเลยนะคะทุกคนชอบมากต่อไปก็คือตัว m o i อไร r i z e r ของเขานะคะทุกคนซึ่งตัวนี้ฟัามั่นใจเลยว่าได้กลับมาใช้อีกแน่นอนเลยนะคะอันนี้ดีงามมากใช้แล้วผิวนุ่มมากกลิ่นดีเกลี่ยง่ายเนื้อลื่นพอดีไม่หนาไม่บางนะคะทุกคนแล้วรู้สึกอ่อนโยนรู้สึกเลยว่ามันไม่น่าจะแรงกับผิวนุ่งออกแม้ก็นั้นแหละคะ่ะชอบตัวนี้มากลงแล้วผิวนุ่มมากและตอนนี้ผิวแบบนุ่มแบบนุ่มแบบนุ่มมากๆโดยที่ไม่รู้สึกเลยว่ามันมีความหนาใดๆเลยนะคะทุกคนแลว ผิวดูสุขภาพดีมากก็ชอบมากนะคะสําหรับตัวมอยส์เจอไรเซอร์ของเขาสุดท้ายเลยนะคะเลสเบอร์นอลลิก็คือลิปมันของเขาจนตอนนี้ก็ยังรู้สึกเบาสบายริมฝีปากอยู่เลยนะคะเป็นลิปมันที่ไม่เคยเจอฟอร์มูล่านี้มาก,ก่อนมันเป็นเหมือนออยที่โดนอัดมาในกระปุกแบบนี้นึกออกปะอย่างที่บอกไปเลยก็คือสัมผัสแรกเนี่ยเขาเหมือนเนื้อบามนะคะเหมือนลิปบามทั่วไปแต่พอแบบวนไปสองครั้งเนี่ยก็คือเป็นออยพอลงที่ปากแล้วเป็นกลอสแล้วตอนนี้ก็แบบบางแล้วมันซึมเข้าไปในริมฝีปากเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่น้นเลยทุกคน เนื้อดีมากเลื่นมากไม่เหนอะหนะไม่เหนียวคือดีงามมากและน่าจะใช้แทนกลอสได้ด้วยนะคะทุกคนแล้วตอนนี้ริมฝีปากฟ้านุ่มมากเลยนะคะและใช้มาแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงทิ้งไว้แล้วครึ่งชั่วโมงนะมันก็ยังมีความแบบมันก็ยังติดที่ริมฝีปากอยู่นะคะทุกคนก็อันนี้คือดีชอบมากทีนี้นะคะทุกคนก็คือตัวเซรั่มของเขาเนี่ยเนื้อสัมผัสดีทุกอย่างแต่ฟ้ายังไม่สามารถรีวิวได้เพราะฟ้าเพิ่งใช้ครั้งแรกวันนี้เป็น first impression เท่านั้นนะคะทุกคนเอาเป็นว่าถ้าฟ้าใช้ได้ถ้าฟ้า ะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าสาหรับ first impression ฟ้าก็ <ๆ S 1> ก็ก,ก็ไม่มีอะไรอะ่ะก็ลงแล,แล้วก็เนื้อสัมผัสดีแต่รีวิวมากกว่านั้นไม่ได้จริงๆนะคะทุกคนตัวไอครีมก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ต้องใช้เรื่อยๆถึงจะเห็นผลนะแต่สำหรับ first impression ก็คือโอเคเลยแต่สิ่งที่พูดได้ก็คือมันรู้สึกดีกับใต้ตาของเรานะคะลงแล้วรู้สึกชุ่มชื้นและนุ่มทันทีเลยแต่ว่าเนื้อมีความหนานิดนึงอาจจะแนะนําสําหรับตอนกลางคืนมากกว่าถ้ากลางวันหนาไปนะคะทุกคนประมาณนี้ในส่วนของตัวที่ไม่ชอบเลยนะคะไม่ชอบที่สุดเลยกก็คืออออตััววบขงงเเาาายย่่ไปล โอเคสครับเสร็จแล้วเนี่ยผิวหน้าเนียนมากสะอาดมากและแห้งมากแต่ว่าสครับเม็ดสครับเนี่ยมันไม่ออกจากใบหน้าเราจนตอนนี้เนี่ยฟ้ายังมีเม็ดสครับเหลือที่ใบหน้าอยู่เลยนิดนึงนะคะทุกคนฟารู้สึกว่าสครับเขาล้างออกยากและเม็ดสครับเขาเนี่ยตอนใช้แรกๆเขารู้สึกว่าเฮ้ยดีจังม่าสครับดีจังแต่พอใช้ไปเรื่อยๆแ,แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันแรงกับผิวหน้าไปนิดนึงนะคะทุกคนและใช้เสร็จแล้ว,ลวไม่ได้ชุ่มชื้นอะไรเลยก็อันนี้คือแบบ ก็อย่างที่บอกไปเลยนะคะทุกคนเขาเป็นเหมือนเม็ดทรายที่มาจากมอดีเป็นเม็ดทรายที่ละเอียดมากๆมาผสมกับมอยส์เจอไรเซอร์แค่นั้นเลยประมาณนี้นะคะทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบอยากให้ฟ้าทาคลิปอะไรคอมเมนต์มาข้างล <bra in. S 2> ่างได้เลยนะคะแล้วก็หวังว่าจะเจอกันมหมนในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะทุกคนบาย